วันนี้เรามาพูดถึงชื่อเสียงเรียงนามของเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นกัน เรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือรบที่สามารถบรรทุกอากาศยานได้นั้นมีวิธีตั้งชื่อที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเอง กองทัพเรือของญี่ปุ่นนั้นจะอ้างอิงมาจากสัตว์ในตำนานที่มีปีกและบินบนท้องนภาได้ทั้งหลายมาใช้ในการตั้งชื่อ โดยจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มในการตั้งชื่อคือ 1. กลุ่มสัตว์ปีกในตำนานเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินโฮโชที่มีความหมายมาจากนกฟินิกซ์หรือนกอมตะที่เป็นนกในตำนานที่สามารถฟื้นคืนชีพได้ใหม่จากเถ้าถ่านของตนเอง และจะมีอีกลำที่จะเอายกขึ้นมาเป็นตัวอย่างเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินริวโฮที่มีความหมายจากริวโฮเซโซที่มีความหมายเป็นมงคลถึงความสิริมงคลและอายุที่ยืนยาวความเจริญรุ่งเรืองอย่างหาที่สุดไม่ได้โดยริวโฮนั้นหมายถึงมังกรคู่และนกฟินิกซ์ครับต่อมาในกลุ่มที่2นั้นเป็นการตั้งชื่อที่มีความหมายมาจากนกกระเรียนแต่เดิมนั้นนกกระเรียนก็เป็นสัตว์มงคลสำหรับความเชื่อของชาวเอเชียตะวันออกอยู่แล้วแต่ญี่ปุ่นก็นำชื่อแบบนี้มาตั้งให้กับเรือรบเช่นกันโดยในกลุ่มนี้จะมีทั้งหมด2ลำได้แก่ 1. เรือบรรทุกเครื่องบินโชคาคุที่หมายถึงนกกระเรียนทะยานบิน และ 2. เรือบรรทุกเครื่องบินซุยคาคุที่หมายถึงนกกระเรียนนำโชคซึ่งซุยคาคุก็ได้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่โชคดีที่สุดในหมู่เรือบรรทุกเครื่องบินหลัก6ลำที่มาจากสงครามโลกครั้งที่ 2 มาถึงในกลุ่มที่ 3 ที่เป็นการตั้งชื่ออ้างอิงมาจากสัตว์ในตำนานอีกแล้วอย่างเช่นมังกรในกลุ่มนี้ที่มีชื่อเสียงที่เราได้ยินบ่อยๆอย่างเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินริวโจที่มีความหมายหมายถึงมังกรผงาดและอีกลำหนึ่งที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กันเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินฮิริวที่หมายถึงมังกรนภาซึ่งคำนี้จะตรงกับคันจิในตัวโชงิหมากรุกญี่ปุ่นตัวฮิริวที่เป็นหมากที่สามารถเดินระยะทางไกลได้เช่นกัน และก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายที่ใช้ในการอ้างอิงในการตั้งชื่ออย่างชื่อจากนกจำพวกเหยี่ยวหรือแร้งที่เป็นนกขนาดใหญ่เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินฮิโยที่หมายถึงนกอินทรีและเรือบรรทุกเครื่องบินจุนโยที่หมายถึงนกจำพวกเหยี่ยวเป็นต้น และจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่หลังจากปี 1944 จึงมีการอ้างอิงชื่อมาจากภูเขามาเป็นมาตรฐานในการตั้งชื่อของเรือบรรทุกเครื่องบินในเวลาต่อมาเช่น เรือบรรทุกเครื่องบินอามากิที่มาจากภูเขาอามากิในจังหวัดชิซุโอกะและเรือบรรทุกเครื่องบินคัตสึรางิที่มาจากภูเขาในจังหวัดนาราครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนเราจะลืมไปอีกตั้งหลายลำที่ไม่เกี่ยวกับกลุ่มที่อยู่ตรงนี้เลยคือกลุ่มเรือดัดแปลง เรือดัดแปลงจากเรือรบประเภทอื่นที่เอามาทำเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินภายหลังได้แก่เรือบรรทุกเครื่องบินอาคากิที่มาจากชื่อภูเขาอาคากิในจังหวัดกุมมะที่เป็นหลักการตั้งชื่อของเรือลาดตระเวนญี่ปุ่นในสมัยก่อนและเรือชินาโนะ มาจากแคว้นชินาโนะที่ตั้งจากรูปแบบของเรือประจำบานโดยเรือเหล่านี้จะใช้ชื่อเดิมต่อไปจากที่ตั้งในตอนแรกก่อนจะถูกดัดแปลงเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินภายหลังนั่นเองครับผมโอเคจบนะ